จิตใจของฉันมืดมันกับภาพสาราทิ้งความเพ้อเพ้อ ที่ฟังที่นั้นฉันขอสรรเสริญเดินพาผู้ยกเธอทัน ฉันสรรเสริญเมื่อเดินทางชีวิตสรรเสริญพระคริสต์สรรเสริญพระเจ้า ฉันสรรเสริญเมื่อเดินทางชีวิตพระคริสต์ท่านยกภาระฉันไป ทุกวันฉันพบกับความมืดมัวอย่ากลัวพระเทศกับฉัน เมื่อมีความกลัวเราอธิษฐานภาระนั้นท่านให้ไป ฉันสรรเสริญเมื่อเดินทางชีวิตสรรเสริญพระคริสต์สรรเสริญพระเจ้า ฉันสรรเสริญเมื่อเดินทางชีวิตพระคริสต์ท่านยกภาระฉันไป พระคริสต์มอบความรักของพระเจ้า พระทรงเฝ้ารักษา บนสวรรค์ฉันมีองค์ราชา ประทานทรัพย์สินแก่เรา ฉันสรรเสริญเมื่อเดินทางชีวิตสรรเสริญพระคริสต์สรรเสริญพระเจ้า ฉันสรรเสริญเมื่อเดินทางชีวิตพระคริสต์ท่านยกภาระฉันไป เมื่อฉันหันกลับมาหาพระคริสต์ด้วยจิตพบคำสัญญา พระหัตถ์ทรงฤทธิ์คุ้มครองรักษา และรับภาระฉันไป ฉันสรรเสริญเมื่อเดินทางชีวิตสรรเสริญพระคริสต์สรรเสริญพระเจ้า ฉันสรรเสริญเมื่อเดินทางชีวิตพระคริสต์ยกภาระฉันไป ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับบทเพลงนี้นะคะ เมื่อเราเดินทางไปกับพระองค์นะคะ เราก็สรรเสริญพระองค์ด้วยกันนะคะ ค่ะบทเพลงต่อไปนะคะ เป็นบทเพลงที่196นะคะ ข้ามอบทุกสิ่งแด่พระเยซูนะคะ I surrender all นะคะ For Jesus I surrender all ค่ะ ให้เรามาร่วมร้องเพลงด้วยกันนะคะ ข้ามอบทุกสิ่งแด่พระเยซู ข้าจะรักท่านข้าจะพึ่งท่านอยู่ต่อพระท่านเป็นมั่นคง ข้ามอบทุกสิ่ง ข้ามอบทุกสิ่ง มอบถวายหมดกับพระเยซูข้าถวายหมดสิ่ง ข้ามอบทุกสิ่งแด่พระเยซู เป็นเพียงพระมาไทย ข้าสละทิ้งความสุขโลกาโปรดรักข้าไว้เถิดพระองค์ ข้ามอบทุกสิ่ง ข้ามอบทุกสิ่ง มอบถวายหมดกับพระเยซูข้าถวายหมด ข้ามอบทุกสิ่งแด่พระเยซู เป็นผู้รับใช้พระองค์ ส่วนให้ข้าทำแต่ พระทรงองค์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้ามอบทุกสิ่ง ข้ามอบทุกสิ่ง มอบถวายหมดกับพระเยซูข้าถวายหมดสิ่ง ข้ามอบทุกสิ่งแด่พระเยซู ผู้ทรงถึงฤทธิ์พระทัน โอ้ข้าชื่นชมในความรักนั้นข้า สรรเสริญเยินพระนาม ข้ามอบทุกสิ่ง ข้ามอบทุกสิ่ง มอบถวายหมดกับพระเยซูข้า ถวายหมดสิ่ง ขอบคุณนะคะ เรามอบทุกสิ่งแด่พระองค์นะคะค่ะก่อนที่เราจะมาร่วมศึกษาพระคัมภีร์ระหว่างสัปดาห์ด้วยกันนะคะ ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะข้าแต่พระบิดาเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ขอบพระทัยพระองค์ทุกกรณีที่ทรงโปรดประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อนำพาพวกข้าพระองค์ให้ได้เข้าใจความจริงของพระองค์ พวกข้าพระองค์ขอถ่อมใจเพื่อรับการทรงสำแดงในขณะที่ฟังพระสุรเสียงและพระวจนะของพระองค์ผ่าน ผู้แบ่งปัน Pastor โทนี่และผู้แปลดรเอ
ขออัญเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตท่ามกลางพวกข้าพระองค์และสถิตเป็นพิเศษกับท่านทั้งสอง และสติปัญญาที่มาจากพระองค์ให้ได้เข้าใจมากมากยิ่งขึ้น ขอโปรดนำในเวลานี้ด้วยกราบทูลขอการทรงนำในพระนามพระบุตรของพระองค์พระมหาเยซูคริสต์เจ้าอาเมนค่ะขอมอบเวลาให้ Pastor โทนี่นะคะ ขอบคุณค่ะพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
Sorry, not me. It's Sister Movipa is the one share the message. You give the time to her. God bless.
ขอให้พวกเราร่วมใจกันอธิษฐานก่อนนะคะข้าแต่พระเจ้าขาขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตด้วยกับพวกเราทุกๆคนรวมทั้งตัวลูกด้วย ขอให้พระองค์ทรงประทานคำพูดที่ออกมาจากผู้รับใช้ของพระองค์คนนี้และให้พวกเราทุกคนได้เข้าใจและความหมายในการที่เราจะที่พระองค์ต้องการสื่อให้เราในค่ำคืนนี้ ขอพระองค์ทรงประทานสติปัญญาด้วยขอกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน โอเคค่ะ ก็จะขอพูดเรื่องการพิพากษานะคะได้พูดไปแล้ว2 ครั้งนะคะ ตอนนี้วันนี้จะมาพูดทบทวนสรุปอีกนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมาพูดต่อในการพิพากษาหลัง 1,000 ปีจบสิ้นไปแล้วนะคะ การพิพากษาของพระเจ้าเนี่ยจะมี3ขั้นตอนนะคะพระองค์ก็จะมีขั้นตอนตรวจสอบก่อนนะ สืบสวนตรวจสอบพวกเราก่อนจากหนังสือบันทึกต่างๆนะคะที่ได้พูดรายละเอียดไปแล้วนะ แล้วก็เมื่อตรวจสอบเสร็จก็จะมีการคำตัดสิน แล้วถึงจะมาเป็นการลงโทษหรือการให้รางวัลนะคะการพิพากษาของพระองค์เนี่ยเป็นกระบวนการนะ เริ่มจากปี 1844 นะคะ จนไปจบจนถึงเมื่อคนชั่วถูกทำลายไปหลังจาก 1,000 ปีนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงการพิพากษานะ ก็จะมี3ระยะที่ต่อเนื่องกันไปนะคะ โอเคนะคะ ระยะที่1กับระยะที่2นี่ได้พูดไปแล้ว แต่จะทบทวนนิดนึงนะคะระยะที่1ก็คือการพิพากษาผู้เชื่อนะ ก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับมาครั้งที่2 นะคะก็คือสมัยที่เรากำลังมีชีวิตอยู่นี่เองนะเรามีชีวิตอยู่ช่วงสุดปลายแล้วนะเพื่อที่จะรอ การเสด็จกลับ นะคะและช่วงนี้เป็นช่วงที่พระองค์ทำการพิพากษาผู้เชื่อคือพวกเราอยู่ นะคะ จุดประสงค์ในการที่พระองค์ พิพากษาในระยะที่หนึ่งนี้ก็เพื่อที่จะแสดงให้บรรดาชาวสวรรค์ นะแล้วก็ชาวจักรวาลทั้งหลายได้เห็นว่า คำพิพากษาของพระองค์ชอบธรรม นะในการที่จะนำผู้ชอบธรรมกลับสู่แผ่นดินสวรรค์ นะคะรายละเอียดก็อยู่ในเทปวันที่ 8 เมษายนนะคะ 2568 ก็คือเพิ่งผ่านไป ส่วนการพิพากษาในระยะที่สองก็คือ การพิพากษาในช่วงเวลา 1,000 ปีนะคะ หลังจากที่พระองค์เสด็จกลับมาครั้งที่สองและรับผู้ชอบธรรมกลับสู่แผ่นดินสวรรค์แล้วนะคะการพิพากษาช่วงพันปีนี้มีจุดประสงค์ก็เพื่อประโยชน์ของผู้ชอบธรรมเอง นะจะได้เห็นว่า ความยุติธรรมของพระองค์ว่าทำไมสาเหตุอะไรถึง ผู้ที่เราคิดว่าควรที่จะได้ เจอการบนแผ่นดินสวรรค์จะได้ถูกรับกลับแต่ไม่ได้ถูกรับกลับไป นะคะนี่คือช่วง 1,000 ปี ค่ะแล้วในช่วงนี้คนชอบธรรมก็จะมีส่วนในการพิพากษากับ พระองค์ด้วยนะเขาจะเป็นกษัตริย์แล้วก็เป็นปุโรหิตของพระเจ้าด้วยนะคะ ในหนังสือไถ่พระรัก บทที่ 43 เรื่อง หัวข้อเรื่องระยะพันปีเราสามารถไปอ่านใน หนังสือดูรายละเอียดได้นะคะ จะขออ่าน นิดหน่อยให้ เข้าใจนิดนะคะ เมื่อตัดสินเสร็จแล้วก็ได้เขียนโทษที่เขาต้องได้รับ ตรงที่ชื่อของเขาเขานี้ก็คือผู้ที่ไม่ได้ คนอธรรมที่ไม่ได้ รับกลับ นะคะขึ้นไปอยู่บนแผ่นดินสวรรค์ นะเมื่อพระองค์แล้วก็ผู้ชอบธรรมตัดสินเสร็จแล้วก็จะมีการบันทึกนะ เขียนโทษ นะคะซึ่ง เขียนโทษเนี่ยจะ ที่เขาต้องได้รับเนี่ยตรงที่ชื่อของเขา มีอยู่ในสมุดแห่งความตายนะคะ ซาตานกับทูตชั่วร้ายของมันจะถูกพระเยซูและบรรดาสาธุชนตัดสินด้วย นะคะก็คือตัดสินทั้งคนอธรรมแล้วก็ซาตานแล้วก็ทูตชั่วของเขา นะคะอยู่ในหนังสือไถ่พระรัก บทที่ 43 ระยะพันปีนะคะและใน วิวรณ์บทที่ 20 ข้อ 12 ก็ได้บันทึกว่าคนตายก็ถูกพิพากษาตามการกระทำของเขาทั้งหลายที่เขียนไว้ในหนังสือเหล่านั้น นะเมื่อ ส่วนการลงโทษนี่ก็จะเกิดขึ้นหลังช่วงเวลา 1,000 ปีเสร็จสิ้นลง นะรายละเอียดนี้อยู่ในเทปของวันที่13 เดือน 5 พฤษภาก็คือที่ผ่านมานะคะ อันนี้เราจะสังเกตนะคะว่าการพิพากษาในช่วง 1,000 ปีเนี่ย คนอธรรมนี่ตายนะคะยังไม่ได้ฟื้นคืนชีวิต เพราะว่าเดี๋ยวในช่วงระยะที่3ระยะสุดท้ายเนี่ย เขาจะถูกพิพากษาเมื่อเขาฟื้นมีชีวิตแต่ช่วงที่2นี้เขาตายหมดนะคะจำได้ไหมคะเมื่อพระองค์ทรงเสด็จกลับมานี่ตายหมดไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่บนโลกเลย นะแล้วก็อย่างที่บอกการลงโทษก็จะเกิดขึ้นหลังจากช่วงเวลา 1,000 ปีเสร็จสิ้นลง นี้ในระยะที่3เนี่ยนะคะ ภายหลัง ซึ่งเป็นระยะสุดท้ายแล้วแล้วก็จะไม่มีการพิพากษาลงโทษอะไรอีกแล้วพระองค์จะชำระ ทำลายนะคะคนบาปและความบาปทั้งสิ้นก็จะเป็น ช่วงหลัง 1,000 ปีเสร็จสิ้นลงนะคะ จุดประสงค์ของระยะที่3หลัง 1,000 ปีเสร็จสิ้นลงนี่ก็คือ พระองค์ต้องการ ให้คนชั่วนะคะ แล้วก็ซาตานแล้วก็ทูตของมันเนี่ย ได้เห็นความยุติธรรม นะความรักความอดทนในการที่พระองค์ให้โอกาสพวกเขากลับใจ นะแล้วก็ ครั้งแล้วครั้งเล่าแต่เขาก็ ปฏิเสธ และให้ชาวสวรรค์ชาวทั้งจักรวาลได้เห็นความชอบธรรมนะคะว่าถึงเวลาแล้วที่พระเจ้าเนี่ยจะต้องลงโทษพวกเขาเหล่านั้น หลังจากอดทนรอมานานจนความชั่วเต็มที่นะคะ โอเคอันนี้อยากจะ ให้ทราบเรื่องว่าที่ว่าคนชั่ว ชั่วยังไง ทำไมเราเรียกว่าเราเป็นคนชั่วในวิวรณ์บทที่21นะคะข้อ8ได้บันทึกไว้เหมือนกัน แต่ บันทึกอธิบายพวกคนชั่วที่จะต้องถูกลงโทษเนี่ยนะคะก็คือ พวกที่ขี้ขลาด พวกที่ไม่เชื่อพวกที่ประพฤติอย่างน่าสะอิดสะเอียน พวกฆาตกรพวกล่วงประเวณี พวกใช้เวทมนต์พวกบูชารูปเคารพ และทุกคนที่โกหก นั้นมรดกของพวกเขาอยู่ในบึงที่ไฟและกำมะถันกำลังลุกไหม้อยู่ ซึ่งเป็นความตายครั้งที่สอง นี่นะคะ ซึ่งเป็นความตายครั้งที่สองของพวกเขานี่แหละค่ะที่ความหมายว่าคนชั่วที่จะคนในที่นี้นะคะ โอเคเขาจะถูกปลุกขึ้นมาจากความตายก็คือพวกคน อธรรมเนี่ยนะ คนชั่วพวกนี้ นะปลุกขึ้นมาจากความตายนี่ค่ะที่เมื่อกี้ได้เกริ่นไว้ว่าตอนนี้ในระยะที่3หลัง 1,000 ปีเนี่ยเขาจะถูกพิพากษาเมื่อเขามีชีวิตอยู่ แต่ในระยะที่2นี่เขาถูกพิพากษาตอนที่เขาตายนะ โดยพิพากษาผ่าน หนังสือบันทึกต่างๆเช่นเดียวกับผู้ชอบธรรม นะคะให้ถ้าอยากรู้รายละเอียดให้ไปดูเทปที่ว่านี้นะคะที่กล่าวไปแล้ว อันนี้ก็เขาจะถูกปลุกขึ้นมาจากความตายและได้รับคำพิพากษา และเขาจะยอมรับว่าตัวเขาเองสมควรต่อการลงโทษ และพระเจ้าก็จะลงโทษพวกเขาถึงแก่ความตายชั่วนิรันดร์ นะอยู่ในวิวรณ์บทที่ 20 ข้อ 13 ถึง 15 นะคะแล้วก็อยู่ในหนังสือไถ่พระลักษณ์ของเอเลน จี ไวท์บทที่ 45 ในหัวข้อราชาภิเษกของพระคริสต์นะคะ ขอแนะนำให้ไปอ่านนะคะเพราะสำคัญมากสำหรับพวกเรา เป็นเหตุการณ์ที่พระองค์ทรงเตือนพวกเรานะ เหตุการณ์สุดท้ายอะไรที่จะเกิดขึ้น นะ โอเค แล้วขออนุญาตอ่านใน วิวรณ์ ที่กล่าวไปว่าเมื่อกี้นะคะบทที่ 20 ข้อ 13 ทะเลก็ส่งคืนคนตายที่อยู่ในทะเล ความตายและแดนคนตายก็ส่งคืนคนตายที่อยู่ในนั้นนี่ค่ะ และนี่การคือการ resurrect นะของพวกคนอธรรมคนชั่วนะแต่ละคนก็จะถูกพิพากษาตามการกระทำของตน นะและในข้อ 14 นี่คือการลงโทษและ execute นะข้อ 14 ว่าแล้วความตายและแดนคนตายก็ถูกโยนลงไปในบึงไฟ บึงไฟนี่แหละคือความตายครั้งที่สอง และ ข้อ 15 ก็เช่นกันคือการลงโทษ execute และถ้าผู้พบว่าใครไม่มีชื่อจดอยู่ในหนังสือแห่งชีวิตเขาก็จะถูกโยนลงไปในบึงไฟ นะคะ และในขออนุญาตอ่านในหนังสือไถ่พระลักษณ์บทที่ 45 หัวข้อว่าราชาภิเษกของพระคริสต์นะคะ คนชั่วร้ายทั้งโลกยืนเรียงรายกันอยู่ต่อหน้าบัลลังก์พิพากษาของพระเจ้าคนเหล่านั้นถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้คิดทรยศต่อระบบแห่งการปกครองของพระเจ้าเขาไม่มีผู้ใดจะแก้คดีแทนเขาเขาไม่มีข้อแก้ตัวอย่างใดเลย และพระเจ้าทรงตัดสินลงโทษเขาถึงแก่ ความตายนิรันดร์ นะคะ โอเคส่วนที่บอกแล้วว่า รายละเอียดนะขอแนะนำให้กลับไปอ่านนะคะเหตุการณ์รายละเอียดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายหลัง ระยะเวลา 1,000 ปีนี่นะคะให้ไปอ่านในหนังสือไถ่พระรัก บทที่ 43 ไปจนถึงบทที่ 46 เลยนะคะจะมีรายละเอียดมากมาย นะจนกระทั่งบทสุดท้ายคือ แผ่นดินโลกใหม่ นะคือบทที่ 47 แต่ในที่นี้จะขอกล่าวย่อๆให้รู้คร่าวๆว่าเกิดอะไรขึ้น ในช่วงเวลานี้หลัง เวลา 1,000 ปีนี้นะคะ พระองค์เสด็จออกจากเมืองบริสุทธิ์ นะคะก็คือกรุงเยรูซาเล็มใหม่ และบรรดาคนชอบธรรมกับทูตสวรรค์ได้ติดตามพระองค์ไป นะพระเยซูเสด็จลงมาประทับบนภูเขาใหญ่ลูกหนึ่ง เมื่อพระบาทของพระองค์กระทบยอดเขานั้นมันก็แยกออกกลายเป็นที่ราบใหญ่ เมืองใหญ่ที่บริสุทธิ์ลอยลงมาตั้งอยู่บนที่ราบอันกว้างใหญ่ซึ่งพระเยซูได้เตรียมไว้นั้น นะคะที่จำเป็นต้องเป็นที่ราบใหญ่เพราะว่ากรุงเยรูซาเล็ม ใหม่นี่เป็นเมืองที่ใหญ่มากเลยนะคะ เราจะไปดูหา ดูได้ใน พระธรรมวิวรณ์นะคะ และ อันนี้ก็ที่เพิ่งอ่านไปนี้ก็ได้จากหนังสือไทยพระลักษณ์บทที่ 43 นะระยะพันปีขอ แนะนำให้กลับไปอ่านรายละเอียดนะคะเพราะที่กล่าวมานี่แค่ย่อๆให้เราเห็นภาพ รวมๆเท่านั้นนะคะ ต่อไปก็คือเมื่อ เมืองใหญ่ที่บริสุทธิ์ลอยลงมาตั้งอยู่บนที่ราบอันนั้นแล้วนะคะ พระเยซูจริงๆแล้วนี่ก็คือหมายถึง แผ่นดินโลกเรานี้เองนะคะที่กล่าวไปเมื่อกี้นี้นะกรุงเยรูซาเล็มใหม่จะลงมาตั้งที่แผ่นดินโลกเรานี้เองนะคะเราจะมีแผ่น โลกใหม่ นะฟ้าสวรรค์ใหม่ก็ที่แผ่นดินที่เราอยู่ขณะนี้นั่นเอง นะคะ โอเคพระเยซู จะตรัสเรียกเมื่อพระองค์เสด็จมาแล้วก็ เมืองบริสุทธิ์มาตั้งอยู่แล้วพระเยซูจะ <laughs> จะเรียกนะคะจะเรียกคนชั่วร้ายเนี่ย ที่ตายแล้วให้ฟื้นนะจากหลุมฝังศพ ซาตานก็จะลงมือทำงานของมันอีกพอคนชั่วร้ายฟื้นขึ้นมาซาตานก็มีงานใช่ไหมคะ คิดไปตลอดละตอนนี้ก็ลงมือทำงานเลยล่อลวงพวกเขานะคะเพื่อที่จะมาโจมตีเมือง พระเยซูก็ปิดประตูเมืองนะแล้วกองทัพใหญ่ก็ล้อมเมืองพร้อมที่จะทำสงครามนี่เห็นภาพ คร่าวๆนะคะภาพกว้างๆนะ และในบทที่ 45 ที่ว่าแนะนำให้ไปอ่านนะคะจาก 43 ถึง 46 เนี่ย ก็ภาพกว้างๆก็คือพระคริสต์ได้กลับมาปรากฏกายเมื่อกี้ถูกล้อมเมืองใช่ไหมคะพระเยซูปิดประตูเมืองแต่ตอนนี้พระองค์ก็ได้กลับมาปรากฏพระกายให้พวกศัตรูของพระองค์เห็นอีก มีพระที่นั่งตั้งอยู่ในที่สูงพื้นแผ่นดิน นะ แล้วพลไพร่ก็ล้อมอยู่ นะเมื่อสมุดบันทึกเรื่องราวในชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายถูกเปิดออกและพระเนตรของพระเยซูจับอยู่ที่คนเหล่านั้นนะคนชั่วเหล่านั้นคนเหล่านั้นก็รู้สึกถึงความบาปผิดทุกๆอย่างที่เขาได้กระทำไป นะคะแล้วก็จะมีภาพนะคะจะมีภาพ อันยืดยาวแห่งการต่อสู้ครั้งใหญ่นะคะเหนือพระที่นั่ง จะมีกางเขนปรากฏอยู่ภาพต่างๆเนี่ยนับตั้งแต่การหลงผิดของอาดัมภาพต่างๆในแผนการแห่งการไถ่บาปของพระองค์นะตั้งแต่ การกำเนิดของพระองค์ชีวิตของพระองค์การถูกทดลองการเทศนาการอธิษฐานทุกๆอย่างนะคะความทุกข์ทรมานใจในสวนเกสมนีเป็นภาพยาวยืดใหญ่แล้ว การที่พระองค์ถูกข่มเหงนะถูกทอดทิ้งเยาะเย้ยทรมานจน กระทั่งถึงถูกตรึงบนไม้กางเขนจะเป็นภาพให้พวกคนชั่วร้ายและซาตานนี่ได้เห็นภาพทั้งหลายจะปรากฏอย่างแจ่มชัดรายละเอียดอันนี้แค่ย่อๆนะคะให้เห็นภาพคร่าวๆไปอ่านในหนังสือ ไถ่พระรักที่กล่าวไว้แล้วในบทที่ 45 นะคะ แล้วทุกคนเห็นว่าการที่เขาถูกกีดกันออกจากสวรรค์นะ เป็นสิ่งที่ยุติธรรมแล้ว นะคะและในบทที่ 46 ซาตานได้น้อม กายลงสารภาพความผิดของมันและยอมรับพระเจ้าได้ทรงลงโทษมันโดยยุติธรรมแล้วแต่มันก็หาเปลี่ยนแปลงอุปนิสัย นะยอมรับว่ายุติธรรมแต่นิสัยไม่เปลี่ยนนะคะแต่ก็ไม่เปลี่ยนแปลงอุปนิสัยของมันมันพยายามชักชวนพวกเหล่านั้น หันมาทำการต่อสู้อีกแต่ไม่มีใครยอมรับคนชั่วร้ายทั้งหลายมีความเกลียดชังพระเจ้าเช่นเดียวกับซาตาน แต่เห็นว่าไม่สามารถต่อสู้กับพระยาเวห์ได้เขากลับมีความโกรธแค้นซาตานและคนทั้งหลายที่เป็นผู้แทนของมัน นะที่หลอกลวงเขาจึงหัน กลับมาต่อสู้กับซาตานและผู้แทนของมันแล้วก็เกิดการต่อสู้กันอย่างโกลาหล นะคะ และในที่สุดคนชั่วร้ายทั้งหลายก็จะถูกไฟที่ชำระโลกเผาผลาญจนหมดสิ้นทั้งรากและกิ่งก้าน ซาตานเป็นรากและผู้ติดตามของมันเป็นกิ่งก้าน พระเจ้าได้ทรงลงโทษคนชั่วร้ายทั้งปวงตามความยุติธรรมและบรรดาสาธุชนและ กับเหล่าทูตสวรรค์ก็เปล่งเสียงร้องอันดังว่าอาเมน นะคะ ขณะที่แผ่นดินโลกถูกเผาผลาญนะด้วยเพลิงแห่งการแก้แค้นของพระเจ้าบรรดาผู้ชอบธรรมจะอาศัยอยู่ในเมืองบริสุทธิ์โดยปลอดภัยช่วงที่พระองค์ทรง เผาผลาญ โลกนะคะขณะที่แผ่นดินโลกถูกเผาผลาญ ใครที่มีส่วนในการเป็นขึ้นจากตายครั้งแรกก็เป็นสุขและบริสุทธิ์ความตายครั้งที่สองจะไม่มีอำนาจเหนือเขาทั้งหลายอยู่ในวิวรณ์บทที่20ข้อ6นะคะ สำหรับคนชั่วร้ายทั้งหลายพระเจ้าเป็นเพลิงที่เผาผลาญ เขาให้พินาศไปแต่สำหรับพลไพร่ของพระองค์ พระองค์เป็นทั้งดวงอาทิตย์และเป็นโลกอยู่ในบทเพลงสดุดีบทที่84ข้อ11นะคะแล้วในหนังสือไถ่เพราะรักบทที่47นะคะที่ควรที่จะไปอ่านเลยก็คือบทสุดท้ายละนะคะเป็นแผ่นดินโลกใหม่ละเราจะถ้าอ่านแล้วเราจะรู้ว่าแผ่นดินโลกใหม่เป็นยังไง นะก็จะมีสิ่งเตือนใจอย่างเดียวเท่านั้นที่ยังเหลืออยู่นะคะก็คือริ้วรอยแห่งความทารุณ ร้ายกาจอันเกิดจากความบาปผิดจะปรากฏอยู่ที่พระเศียรพระหัตถ์และพระบาทของพระองค์ให้เห็นต่อไป ส่วนความบาปต่างๆจะไม่มีปรากฏอยู่แล้วนะคะ ยกเว้น ที่บอกไว้ ริ้วรอยแห่งความทารุณที่ปรากฏที่พระเศียรพระหัตถ์และที่พระบาทของพระองค์ นะคะ ขอ จบแต่เพียงเท่านี้พวกเรา ร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขาขอบพระคุณพระองค์สำหรับ พระคำของพระองค์ ที่ตักเตือนเราและให้เราเห็นในอนาคตอันใกล้นี้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น และในที่สุด พระองค์ก็ สร้างแผ่นดินโลกใหม่ สวรรค์ใหม่ให้กับผู้เชื่อของพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักความเมตตาที่พระองค์มีต่อเรามาโดยตลอด ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระองค์ในค่ำคืนนี้อวยพระพรทุกๆคนที่ได้ยินพระคำของพระองค์ในค่ำคืนนี้ ได้มีสิทธิ์ เตรียมตัวเองได้มีสิทธิ์กลับสู่แผ่นดินสวรรค์ กับพระองค์ด้วย ลูกขอกราบทูลสิ่งนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน